สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ คลิปนี้ผม จะมาสุ่มจับผู้โชคดีที่ทายถูกว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายชนะน้องแม็ก <laughs> จริงๆ คือแพ้น้องมาตลอดเลยครับ คลิปนั้นคือถ่ายคลิปแรกตอนเจอหน้ากันถ่ายแบบถ่ายเลยไม่พูดไม่จาต่างฝ่ายไม่รู้เลยใครเล่นเล่นเล่น deck อะไรนะครับ ชนะเฉยเลยทำบุญมาเยอะครับ ได้ออกรัวๆ ไปดูรายชื่อผู้ที่ทายถูกนะครับ พร้อมของรางวัลที่ผมจะแจกนะครับ ผมจะแจ้งให้ทราบว่า ถ้าให้เราส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ ทางร้าน เอ่อลงกล่องแล้วส่ง อี เอ็ม เอส ให้เสมอจะบวกตังค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับผม แต่ถ้าใครมารับหน้าร้านได้ก็ มารับเลยครับ ไป และนี่ก็คือรายชื่อทั้งหมดที่ทายถูกนะครับ เชียร์พี่หลุยนั่นเองนะครับ ยี่สิบสาม ท่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะฉีกกระดาษนี้ครับม้วนลงกล่องแล้วก็สุ่มจับ สาม รางวัลนะครับ สาม รางวัลนี่ครับ รางวัลที่แจก คนจริงเรื่องปิ้งย่างนะครับผม ทีนี้ เราไปดูกันครับ
สาม
นี่นะครับ หลังจากที่ตัดแล้ว ผมก็จะม้วนใส่กล่องแล้วให้คนจับนะครับ ลืมบอกครับ ให้นี่ด้วยครับ เคาน์เตอร์พลังคลิกับร้อยล้านนะครับผมมีทุกสีให้ท่านเลือกนะครับผมผมมีทุกแบบนะครับ เราเปิดคาร์ตันเยอะที่สุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวจะกะโก้เราก็ต้องพับนะครับ ทุกรายชื่อไม่มีตกหล่นนะครับ คุณทายผม ผมก็ให้รางวัลคุณเด้ไม่ใช่ คุณทายถูก เออเฮ้ย <laughs> แต่พอเป็นคนอื่นถ้าทายถูกก็ถ้าเป็นคู่อื่นก็จะให้ของน้อยกว่านี้ใช่ไหมนี่เป็นพี่หลุยพี่หลุยก็ให้เยอะหน่อย
แอด
เอ้ยเพิ่งนะกว่าจะม้วนหมดคนไทยเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะจริงๆจะแจกรางวัลเดียวเพราะว่าไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ แต่ละคนเนี่ยครับไม่ใช่ผมจับด้วยนะ ผมจะให้คนอื่นสุ่มจับด้วยนะเอ้ย นี่แล้วก็ล็อกไทยดูก่อนครับ สุดจริงครับ สวยจริง หลังจากรีวิวแล้วก็ล็อกไทยก็มาจับผู้โชคดีต่อนะครับ มีชื่อทุกคนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงจะมีปิวไปบ้างก็เถอะเอาไม่ได้
จับได้ชื่อเลย
นี่นะครับผมเขย่าแล้วนะครับยี่สิบกว่ารายชื่อนะครับ คนจับมีสามคนครับผม บอสครับผมเล่นคุกเหมือนกันนะครับ น้องเป็กนะครับ เล่น โทเค็นลัมบุนะครับ แล้วก็น้องนัทนะครับ เล่นสีเขียวครับผมอ่ะแกะหน่อยพี่ถือกล้องอยู่ แกะเปิด หยิบกันคนละใบครับ แล้วแกะแล้วส่งรายชื่อยื่นมาที่กล้องเลยนะครับ ใบเดียวนะครับ อีกก็ถ่ายเหรอถ่ายพี่ใช่ไหม
ใช่
ฮ่าถ่ายพี่ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็
เชียร์น้องแม็กไม่ได้เหรอ
แกะสิแกะสิแกะเชียร์น้องแม็กผิดเว้ย <laughs> มายื่นมาที่กล้องเร็วจะดูผู้โชคดีเร็วๆดูหน่อยดิคนนี้คนแรกครับผม
ใครเอ่ยผมไม่เห็นชื่อ
อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ มันไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัสเฉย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  อ่านไม่ออกอะ Letter C นะครับผมใน YouTube นะ ถ้าน้องเห็นรายชื่อตัวเองแล้วก็ทักมาที่เพจนะครับผมแสดงตัวตนให้ได้นะครับ ว่าตัวเองเป็นคนนี้นะครับอ่ะดูคนต่อไปครับ ยื่นมาหน่อยมองไม่เห็น
Letter C
โอ้อ่านว่าอะไรอ่ะ ปุ้มทายาเหรอ ถ้าจะปุ่มทายาเออพี่โง่เอง
ภูมิธัญญา
<laughs> และคนสุดท้ายครับผม
ไม่มีชื่อหนูอะ
อ่านว่าอะไรอ่ะ คุณกี้เหรอ
อะไรกีกีนี่แหละ
นะฮะ อ่าสามคนนี้นะครับ ทักมาที่เพจ Halouis Home เลยนะครับผมคุณจี
คุณจีคุณจี
หลังจากที่เห็นคลิปนี้นะครับผมก็นะครับ ทักมานะครับ แสดงหลักฐานยังไงก็ได้นะครับ คุณได้สองอย่างนี้นะครับหนึ่งแล้วก็เลือกอันนี้หนึ่งใบนะครับผม แล้วรอติดตามทายเกมต่อไปได้ใน YouTube Halouis Home นะครับ ฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ